มากันที่คำถามทางโทรศัพท์กันบ้างนะครับนะฮะคุณปุ๊กครับคุณปุ๊กสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พอดีตัวหนูเนี่ยทำงานกับเด็กแทบทุกวันเลย แล้วก็เวลามีเพศสัมพันธ์อะไรกันอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ตัวหนูเองเนี่ยหนูจะไม่มีอารมณ์อะค่ะ แล้วมันจะเกี่ยวกับตรงไหนคะที่ถึงเป็นแบบนี้อะค่ะ
ที่บอกไม่มีอารมณ์นี่คือมันไม่ enjoy เลยใช่ไหมครับ
คือมันไม่ enjoy ค่ะ คือลูบไล้อะไรแล้วก็แล้วนี่คือมันก็เฉยๆอะค่ะ
7 วันเนี่ยมีอะไรกันกี่วันครับ
ตัวผู้ชายเองอะเขาต้องการ5 วันค่ะ
โอเคก็เกือบทุกวันนะพูดง่าย
ค่ะกับทุกวันค่ะหนูพยายามจินตนาการตามนะแต่หนูตามไม่ได้
อือฮึ อืม
ดูท่าทางแฟนคุณปุ๊กมีความสุขดีไหมครับ
พยายาม เขาก็บอกว่า แล้วแต่เฉยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะนอนเฉยๆก็ได้ไม่เป็นไรค่ะว่าอย่างเงี้ยค่ะ
มันก็มีความเป็นไปได้หลายอย่างนะครับ อย่างที่หนึ่งก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเหนื่อย แต่ว่าดูเหมือนกับว่าสามีเขาก็พอจะเข้าใจแล้วก็บอกว่าโอเคละถ้าไม่มีอารมณ์ก็นอนเฉยๆก็ได้นะครับนี่ต้องถามความรู้สึกของสามีด้วยนะครับคุณปุ๊กว่าสามีของคุณปุ๊กเองรู้สึกโอเคไหมกับการที่ตัวคุณไม่มีอารมณ์เนี่ยเพราะบางทีสามีเขาพอใจในระดับหนึ่งแต่ว่าภรรยาก็อาจจะกังวลอยู่แค่นั้นเองนะครับ
อืม
อืม
แต่ว่าถ้าจะให้ดีเนี่ยต้องมีความสุขทั้งสองฝ่ายนะถือว่าจะสมบูรณ์ที่สุด
อา ค่ะ
อืมอืม
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นใน5วันเนี่ยเราอาจจะไม่มีอารมณ์แต่เชื่อว่าคงไม่ทุกวันที่ไม่มีอารมณ์เลยนะครับแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็ฟังดูมันไม่สมดุลกัน
อืม
คือคุณปุ๊กเองไม่มีความรู้สึกเลยในขณะที่สามีเองเนี่ยมีความรู้สึกค่อนข้างมากนะถ้าเทียบแล้ว5วันใน1สัปดาห์เนี่ย5ใน7วันก็ถือว่าค่อนข้างเยอะ
อืม ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องมาปรับนิดนึงว่าเอ๊ะถ้า5วันเนี่ยไม่ต้องทุกวันได้ไหมหรือว่าห่างกันหรือว่ายืดระยะเวลาออกไปในบางวันที่เป็นวันหยุด
อืม
นะฮะเช่น
อืม
คุณปุ๊กได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ได้นอนหลับพักผ่อนแล้ววันนั้นไม่ต้องไปทำงานอย่างเงี้ยนะครับบางทีเนี่ยการกระตุ้นการเล้าโลมอะไรต่างๆเราได้พักผ่อนเต็มที่บางทีการตอบสนองก็จะดีกว่า
อืม อืม
อืม
นั้นอาจจะต้องมีการต่อรองกับสามีบ้าง
อือฮึ
โอ้ครับ
นะครับแต่ในบางวันที่เราไม่มีอารมณ์แล้วเขาทำได้โดยที่เขาก็มีความสุขอยู่ก็น่าจะพอไหว
อืม
นะครับแต่จริงๆอันนี้ต้องเรียนว่าไม่ใช่ความผิดของคุณปุ๊กหรอก
อืม
ครับ
คือหมอเห็นใจแล้วก็เข้าใจทั้งสองฝ่ายท
ค่ะ
ครับ
ีนี้ถ้าเกิดว่าสามารถคุยกันได้ปรับเวลากันได้หรือว่าอาจจะเลือกช่วงเวลาที่
ค่ะ
สามีอาจจะไม่ต้อง5วันก็ได้สัก2วัน3วันแต่ว่าวันนั้นเนี่ยเราพักผ่อนเต็มที่แล้วตอบสนองเขาได้อย่างเต็มที่บางทีเขาก็อาจจะพอใจก็ได้
อื ม
ครับ
ค่ะ
นะครับ
โอเคนะครับปุ๊กเห็นใจนะครับ